ตามอีกหนึ่งผลงานของช้างสยามครับแต่วันนี้มีอีกหนึ่งผลงานก็คืออย่างที่เห็น มันสำปะหลังเดี๋ยวไปฟังจากผู้ใช้ตัวจริงกันครับ
ผมนายหมองมุมขุนทศบ้านเลขที่ 21 หมู่ 8 ตำบลดอนเมือง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา
หลังจากที่เอาของผมมาใช้แล้วมันเป็นไงบ้าง
ก็
มันแตกต่างไหม
แตกต่างสิครับ เพราะว่าผมมาใช่ช่วงมันได้3 เดือนพอดีไงที่ผมสั่งมาก็มาระเบิดหัวเลย
ครับ อ๋อช่วงระเบิดหัวเลย
ครับ <laughs> ลองใช่เลย
ลองใช้เลย ใช้ช่วงนั้นเลย
ครับ
แล้วมันเป็นไงบ้าง
ก็ดินมันก็เชิงแตก ขึ้นมาเร็วอะ
เร็วกว่าปกติเหรอ
เร็วกว่าปกติหลาย
อันนี้มันสำปะหลังของเราเนี่ยมันกี่ไร่ครับ
นี่ก็2 ไร่ก็กลัวครับเนี่ย
2 ไร่กว่า
มันยาวไป
แล้วก่อนหน้านี้มันได้ผลผลิตเป็นไงครับกับที่เห็นอย่างตอนเนี้ยหลังจากที่เอาของผมมาใช้มันต่างกันไหม
ต่าง
ต่างเหรอฮะ
ครับเดือนต่อเดือน ในอายุมันนะ
ครับครับ
ถือว่าอายุมันจะต่างกัน
เดือนต่อเดือนถ้าเทียบกันเดือนต่อเดือนเป็นไง
ต้อง นั่นน่ะมันก็ไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าต้นมันจะอ้วนแล้วมันแผนกก้านมันจะถี่
ครับ
แล้วโคนมันจะอ้วน แล้วมันจะ
อ๋อ
ดินมันจะยะ
หมายความว่าถ้าโคนมันอ้วนเนี่ยหมายถึงว่าหัวมันก็จะใหญ่ขึ้นมันขยายขึ้น
ครับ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  ครับ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้กี่เดือน
นี่มัน6 เดือนครับเนี่ย6 เดือนถ้า2 วันเนี่ย
6 เดือนกับ2 วัน
ครับ
มันโต
ครับ
ผิดปกติเหรอ
โตปกติ
ปกติมันจะไม่โตอย่างนี้เหรอ
ยัง
มันจะไม่ใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม มันต้องมี8 เดือน
ครับมันต้องระดับ7 เดือน8 เดือนขึ้นไปแล้วมันจะค่อยๆโป่ง
อ๋อ หมายความว่า7 ถึง 8 เดือนมันถึงจะค่อยๆเริ่มโป่งขึ้นมาเริ่มใหญ่ขึ้นมา
ค่อยมา นั่นนะครับ คล้ายๆมันเป็นมันหนัก
แต่อันนี้6 เดือนแล้วมันใหญ่แล้ว
ครับ
ถ้าลองคิดกลับกันว่า ถ้าไม่ได้ใช้ของผมแล้วมันจะใหญ่อย่างนี้ไหม
ผมว่าไม่ใหญ่
ลุงหมองมั่นใจว่าถ้าไม่ใช้ก็ไม่ใหญ่เร็วอย่างนี้ นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เกษตรกรตัวจริง ใช้จริง แล้วก็เห็นผลจริง ถึงกล้าการันตีได้ ถ้าไม่เชื่อก็ตามไปดูให้เห็นเลยดีกว่าครับ
คืออย่างนี้ฉีดไปกี่ครั้งครับ
นี่ผมมาสั่งมาช่วงมัน3 เดือนนะผมก็ฉีดผมฉีดมา4
ครับ
ครั้งแล้วเนี่ย
ฉีด4 ครั้งแล้ว
ครับ4 ครั้ง
อ๋อไอตอนที่เอามาฉีดน่ะคือมัน3 เดือนแล้วมันไม่ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหม
3 เดือนครับเลย ผมมาฉีดช่วงระเบิดหัวเลยไง
อ๋อ แล้ว อย่างนี้เราดูหัวเราจะดูหัวได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวไปดูทั้งนู้นก็ได้หนุนมันมีอยู่ครับ
อ่า ไหนมันจะเป็นประมาณไหน
นั่นถือ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ว่ามันโซะน้ำโซะแล้วมันนั่นแล้วไงนะนี่แต่หมู่นี้ผมยังไม่ได้คุยดูเลยนี่ถือว่า
อ๋ออย่างเงี้ยมันขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ นี่รอยน้ำโซะลงมัน เนี่ย
ปกติมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับมัน
มันไม่ขึ้นเร็วอย่างนี้
ปกติมันไม่ขึ้นเร็วอย่างนี้เงามันจะไม่โตอย่างนี้นะมันระยะ6 เดือนนะ
อ๋อนี่6 เดือนเองเนาะ
นี่ยาวอย่างนี้
นั่นหมายความว่าเวลาขุดออกมาหัวมันก็จะมาถึงนี่เลยนะยาวมาถึงนี่นะ
มันจะถึงเลยอะแต่เนี่ยมันเล่าถึงไหนมันจะมาถึงงั้นนะ
จากนี่นะ อ๋อนี่คือรอยหัวมัน
นี่หัวเล่าอะ
โอ้โหแล้ว ตอนที่ใช้เนี่ยผสมอะไรไหม ของผมอะ
ไม่ครับ
ไม่ผสมเลย
ไม่
เราเอาแค่ของเราผสมน้ำแล้วก็ฉีดเลยแค่นั้นเอง
ครับ
มันจาก ประสบการณ์ที่ทำมันสำปะหลังมาที่เคยปลูกมา เห็นแบบเนี้ย คิดว่า มันคุ้มกับเงินที่จ่ายไปไหม
คิดว่า คุ้มครับมันอายุขนาดนี้แล้วมันขนาดเนี้ย
ครับ
มันเป็นหัวขนาดเนี้ย ถือว่า
ถือ
ใช้ได้
อย่างนี้ก็ถือว่า
มันนี่เหมือน นี่ถือว่าดี
ดีนะ
ครับถือว่าเข้าเกณฑ์ดี
แล้วก็มันใช้ต้นทุนน้อยเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะแยะ ถูกไหม
ก็ชอบจังตรงนั้นไงก็ที่ผมเอามาลองดู
<laughs>
ใครๆก็คิดอย่างลุงหมองละครับกับความคุ้มค่าอย่าว่าแต่ลุงหมองชอบเลยครับเกษตรกรทุกคนถ้าได้ใช้ช้างสยามต่างก็ชอบตรงจุดนี้เหมือนกันล่ะครับ
แล้วใบมันดูใบมันแข็งแรงด้วยนะ
ใบมันจะแข็งแรงพอใจอ่ะเนี่ยตรงนี้ดูไอ้นั่นน้ำมันไหลโซะหน่อยหนึ่งเงาน้ำก็
โอ้
ถือว่าหัวลอยใช้ได้นะครับ
อ๋อนี่ ให้เห็นนี่ ร่องนี้เลยร่องนี้นี่ คือแบบ นี่เลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ผมเข้าไปได้ไหม
ก็ได้ครับไม่เป็นไร
โห โหนี่ คือมัน นี่ที่มันโผล่มาอันนี้ที่มันบวมนี่คือแบบว่ามันโตขึ้นใช่ไหม
ครับ
มันดันดินขึ้นมานะ
ไอ้พวกที่มันดันดินนี่มันจะเผลอๆมันจะหัวใหญ่กว่าที่เราเห็นนะเพราะว่ามันอยู่ใต้ดิน
ใช่ ใช่ใช่มันจะหัวใหญ่กว่านี้แล้วมันยาวออกมานี่เลยนะ
อันนี้เพราะว่ามันโซะมันก็เกือบพอเดือนนะที่มันโซะมาเนี่ยที่น้ำโซะท่าน
นี่ยังต้นเล็กอยู่เลยนะ
ครับ
ดูดีดูหัวมาขนาดนี้แล้วนี่ โอ้ รู้เรื่องรู้เรื่อง
แล้วผมประทับใจอย่างหนึ่งคือต้นที่มันไม่สมบูรณ์พอเราฉีดไป
ครับ
มันจะแตกออกมามันจะแตกอย่างเงี้ย
คำว่าต้นไม่สมบูรณ์จริงๆแล้วมันจะไม่ออกมันจะไม่ออกแบบนี้ถูกไหม
เนี่ยมัน เนี่ยมันจะเนี่ยมันจะแตกกิ่งออกมาใหม่ช่วยแต่ผมไม่เคยจะมาเห็นมันแตกแบบนี้นะ
ไม่เคยเห็นว่ามันแตกกิ่งออกมาแบบนี้แต่พอหลังจากที่ใช้แล้วมันแตกออกมาอย่างนี้ใช่ไหม
ที่มาไม่ นั่นแหละมันแตก
ไอ้ที่เห็นนูนๆพูนๆขึ้นมาเนี่ยคือหัวมันทั้งนั้น
ครับครับ ครับที่มันแตกในหัวมันทั้งนั้นนะ
โอ้โหที่ผ่านมากับตอนนี้ผลมันแตกต่างกันเลย
ครับครับแตกต่าง
หนึ่งคือ
อายุ
ต้นทุนมันลดลง
ครับ
สองคือ อายุเนี่ยมันโตเร็ว
อายุ อายุอายุมันต่างกัน
อายุมันต่างกัน
แต่ผลดูผล ที่มันจะรับนี่มันจะเยอะกว่าที่ว่า
อ๋ออันนี้เดี๋ยวมันเนี่ยพอมันได้ขนาดนี้เดี๋ยวมันพุ่งเลย
เดี๋ยวมันจะเล็งหัวอย่างเดียวนั่นนะนั่นนะนั่นนะครับ
ถูกไหม มันจะไปแล้วมัน จะขึ้นเร็วๆเพราะว่ามันแตกออกมาแล้วอย่างนี้แล้วเนาะ
ครับมันตั้งฐานของมันได้เร็วไง
นี่แหละความคุ้มค่านะครับก็ ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
ครับครับ
ดูเองเห็นเองเราไปคิดดูแล้วกัน
มันไอ้ของมันนี่สินค้าทุกตัวทุกสมัยเนี่ยมันจะขายตัวเอง
ครับ อืม
ถ้าดีอ่ะโฆษณาทีเดียวจบ
เออใช่
ของดีมันก็ขายด้วยตัวมันเอง ถ้าใครได้ลองใช้ช้างสยามก็จะรู้ว่ามันคุ้มค่าเกินกว่าที่คิด เพราะผลผลิตที่ได้จะทำให้เกษตรกรนอนตาหลับตื่นขึ้นมาก็จะยิ้มรับกับรายได้ที่รออยู่ข้างหน้าครับ